มีความสวัสดีครับ พ้อกันมื้อนี้ อาจจะมีข่าวดีครับ เอ้า ข่าวดีเฮาแล้ว น้ำตาลครับ ไปเพิ่น ไปเพิ่น ได้ลาวเลย น้ำตาลได้ฤกษ์ได้เบิกชัยแล้วเนาะ นี่ โอ้ ไม่ได้เปิดน้ำ ก็รายต่อไป ลุ้นกันนะครับ แม่น้ำตาลมาก่อนคำแพงนะครับนะ อยู่พุ้นแล้วครับ พุ้น พุ้น อยู่พุ้นแล้วครับ ใกล้ปะ ตื่นปะ ได้ละ มาหนีกันครับ ให้ซอย มือแซวพี่บ่เนาะ มีแลบลิ้นครับ เป็นจังได๋เนาะ เนาะ คือใจบ่ดีแท้เนาะ อยู่ไกลๆ ครับนะ บ่ได้เห็นครับ โอ้ จังได๋เนาะ เนาะ ปลอดภัยเด้อ นางธรณีเอ้ย ว่านมันตำกันครับ งวดในหูครับ จังได๋เนาะ เนาะ คือลิ้นออกมาจังซั่น ใกล้บ่ได้ครับ เมื่อกี้ไปดึงแล้ว แต่ว่าออกได้จักโมงครับ บ่ได้มาส่องอีกเลยครับ เห็นยืนๆ อยู่มื้อเช้าก็ได้ ง่ายดิ แล้ว แล้ว โอ้ โอ้ จะหายจะกล่อมครับ นี่แหละ แต่แลบลิ้นนะตกใจหมดครับเนาะ มาแล้ว มาแล้ว น้ำตาลครับ สั่นๆ เลยครับ เจ้าของ เห็นงัวน้อยแลบลิ้นแล้วตกใจครับเนาะ มาแล้วเนาะ เบิ่ง เบิ่ง มันสิลุกได้บ่ โอ้ ดิ มันออกได้ดีครับเนาะ ดึงซอยน้อยๆ ครับเนาะ ว่าสิปล่อยแล้วครับเนี่ยโอ้ยจังหวะดีครับ มันเคยออกอยู่บ้านนะครับเนาะแม่น้ำตาลเฮา เสียงลงสีกับพอง บ่เห็น ดูเห็นจะ เฮ็ดให้กันตื่นครับนี่ สั่นเลย พอจะได้เนาะ9 เดือนกว่า สุกมันสุกมันโอ้คำคุ้นๆแม่นางธรณีก็ได้ ซอยลูกซอยหลานเบิ่ง อะไรแต่ละ แม่เพิ่นเลีย ก็ใกล้บ่ได้ครับแม่น้ำตาลนี่ต้องระวังนะครับเนาะ ลูกใส่ได้อยู่เนาะ ขี้ไล่โตอยู่ โอ้ออกยากครับ ขี้ไล่เลยออกยากครับเนาะ ได้พอได้บ่นี่ขอทายเรียกเรียกเรียก โอ้เห็นแลบลิ้นครับเนาะตอนนี้ฟาร์มตกใจแล้วครับเนาะ โอ้แนวใดเนาะเนาะวะงัวน้อยข่อยเป็นจังไดเนาะเนาะวะ ฟ้าวมาดึง ถุงน้ำออกครับนะถุงมันบ่ขาดครับมันหนา เพิ่นอ้วนนำ ถุงหนาขนาดบ่ได้ให้กิน หัวอาหารกินห้ำนะครับเนี่ย เพิ่นยังถุงห่อเพิ่นหนาครับเนาะ บ่ได้เบิ่งผู้หรือเมีย เป็นจังได ตกใจหมดแม่เพิ่นก็หายเมื่อวานตำกันกับ งัวในหูครับนะงัวแม่หมูเพิ่นนั่น ก็ผมSanMinifarmไปไล่ออกแต่ว่าบ่ออกนะครับโอ้ตกใจอย่างคักเนาะมา มื้อนี้ค่าเลี้ยงฟางอยู่ครับเนาะฟางเขาเฮ็ดแต่เมื่อวานแล้วขอบฟางนะ ปูพื้นใหม่ครับเพราะว่าพื้นบ่เสมอกันก็เลยกลใหม่มันแก่นครับนะ แก่น โอ้ยไก่กับพ่อไก่นะเลี้ยวซอยกันติล่ะ เอาไว้ใส่นอนนอบ่อนไว้ เอาไว้คอกนี่เป็นจังได เอาไว้คอกคุณกัน ไว้คอกใหญ่กันเพิ่นไปทั่วที่เนี่ยครับ สิปล่อยแล้วครับเนี่ย มันบ่มีคนเบิ่งเลยครับนี่นะ หญ้าก็บ่ได้เกี่ยวบัดนี้ฟางก็เต็มพื้นที่ครับ กองเต็มบัดนี้ครับปล่อยบ่ได้แล้วครับบัดนี้ เอ้ารอบนี้ให้ผู้หรือเมียเนาะนี่เนาะ ท่านได้เบิ่งอยู่เอาใกล้ได้บ่นอ ให้เบิ่งกันนะ ให้เบิ่งนำแหน่ อย่าแนมหลาย อึบอึบอึบ อึบอึบอึบลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้น ลุ้น อึบอึบโอ้ยเบิ่งบ่ทันเมื่อกี้เนาะ อึ๊บ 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 เอ้ย อึ๊บ สาวแน่ ผู้สาวแน่ ได้สาวบ่ ได้สาวบ่ อ๋อ เป็นสาวด้วย ต้องอยู่ใกล้เสา คนต้องอยู่ใกล้เสานะครับ <laughs> ต้องระวังครับ แม่ที่สองครับนะ ออกได้ของเราอยู่ครับ อึ๊บ ลูกสาวแน่ ลูกสาวแน่ เดี๋ยวฟางยังมาใส่เลย มันแห้งอยู่ดอก มันเป็นหยัง คอกแห้งอยู่ อย่ามากวน ต่ออย่ามากวน เบิ่งน้องออกพุ่น อย่ามากวน สาวน้อยข่อย เอ้อ กวน นั่นก็อยากไป อึ๊บ มากวนกันซะนี่ อึ๊บ เฮ้ย อึ๊บ เฮ้ย อึ๊บ ลูกสาววะ โอ้ย ตายแล้ว ลูกชายอีกแล้ว หมานผู้ชายตัวนี้ หมานผู้บ่าวอีกแล้ว หืม หมานผู้บ่าวอีกแล้ว หืม อึ๊บ อึ๊บ แข้งขาใหญ่ ได้ผู้บ่าว หมานไต่บ่าวนะเจ้าเนาะ หึ เอา เอาเป็นพี่ชายเพิ่นน้ำแดงนะ เอาเป็นน้ำปั่นแล้วกันนะครับเนาะ น้ำปั่นมาแล้ว น้ำปั่นนะครับนะ วันนี้วันที่เท่าใดเนาะ 22 พฤศจิกาบ่ครับ น่าจะ น้ำปั่นมารายงานตัวครับผม เด็กชายนะครับเนาะ เด็กชายน้ำปั่นครับนะ น้องชายน้ำแดง น้ำแดงไปแล้วนะ ลูกแม่แดงตัวที่สอง ลูกแม่น้ำตาลครับนะ ตัวที่สอง น้ำปั่นนะครับเนาะ แลบลิ้นออกมาตกใจครับ ปั่นคนครับเนาะ แม่เพิ่นก็ปั่นป่วนเหลือเกินนะ ดื้อเนาะ เอาชื่อน้ำปั่นละเนาะ ปังปวง ปังปวง ตื่นเต้นเลยล่ะ ลุ้นเลย เอ้ย น่าสิเป็นผู้สาวให้จักหน่อยเนี่ยเนาะ สีแดงๆ นี่เนาะ แล้วเพิ่นหมานจังซี่อะนะ สำหรับแม่น้ำตาลนะ สองบ่าวแล้วเนาะ น้ำตาล ได้สองบ่าวแล้ว ท้องเพิ่นใหญ่นำนะครับเนาะ สองบ่าวแล้ว ยินดีต้อนรับ ทางออกมา แลบลิ้นแผ่แว่อยู่ ตกใจหมด โอ้ย มา มา บ่เล่นดอก โอ้ย น้องก่อนนะ เอาเลย เลย จังใดเนาะบัดเนาะ เร็ว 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 หนาว เบิ่ง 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 อันนี้ก็สิมากวนกันอยู่นี่ เบิ่ง เบิ่ง อันตี้ล่ะ อันอยู่นอกคอก สิมาเกาเฮ็ดหยัง มันเลอะอยู่เห็นบ่นี่ จั่งใดล่ะบัด ผู้ใดสิส่อง ผู้ใดสิไป มีคนเบิ่งคนแยงให้เลยบาด อยู่นี่ก็มันก็สายแล้วล่ะบัด ถึงเวลาไปกินแล้ว ถึงเวลาไปกินหญ้าแล้ว อยู่นี่ก็ เอาแนวใดอีกบาด จกปากมัน เอาส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ ปล่อยเพิ่นนี่ซะก่อน ปล่อยเพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นก่อนนี่ ยากนำนี่ครับนะ เดี๋ยวไปหาที่ปรึกษากันครับนะ ว่าจะไปเลี้ยงจั่งใด เดี๋ยวหาคนมาเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะ สิปล่อยนำ นี่ก็อยากไปละ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับนะ วันนี้มาแล้วละ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ